สวัสดีครับ นะครับผมอันนี้นะครับจะมานะครับ แนะนำนะครับเป็นนะครับโปรเจกต์นะครับ Load Cell Indicator เป็นการแจ้งเตือนนะครับน้ำหนักขึ้นทางแอปพลิเคชันนะครับ หรือเป็น Line Notify ก็ได้นะครับ ครับผมตัวนี้ก็จะเป็นนะครับ Indicator สำเร็จรูปก็เป็นพวกที่ชั่งน้ำหนักทั่วไปนะครับมีต่อ Load Cell นะครับ ต่อ Load Cell นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นการต่อนะครับก็จะมีพอร์ตสื่อสารออกมาให้เราอ่านนะครับเป็น RS485 นะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นพอร์ต load cell นะครับที่เราทำสายไว้นะครับ ครับ RS485 นะครับเราใช้ RS485 ในการเชื่อมต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแทนน้ำหนักนะครับ มาดูวงจรนะครับวงจรเราก็ทำขึ้นมานะครับเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานนะครับ ก็ ไฟเข้านะครับบวกลบเป็น12โวลต์นะครับ เราก็จ่ายเข้าไปนะครับ ก็จะมี NodeMCU นะครับ ขาชุดนี้ก็จะทำไว้เพื่อใช้งานนะครับ ขาชุดนี้นะครับ6 pin นะครับเป็นไฟบวกลบแล้วก็ขา D1 D2 แล้วก็ D7 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็น D1 D2 นะครับแล้วก็D1 D2 แล้วก็ D7 นะครับโอเคครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Max485 นะครับ Max485 Max485 นะครับตรงนี้เราจะมี jumper นะครับให้เลือกว่าจะเชื่อมต่อเป็นถ้าคู่บนนี่จะเป็นซอฟต์แวร์ serial นะครับคู่ล่างเป็นฮาร์ดแวร์ serial เราเลือกซอฟต์แวร์ serial ไว้นะครับก็คือเป็นขา 14 กับ 12 นั่นเองนะครับเป็น RSTX นะครับ แล้วก็ ก็จะมี RS485 ก็ต่อสาย AB นะครับไปที่ตูดมิเตอร์นะครับ เราก็จะมีสายนะครับ AB นะครับไปต่อที่ตูดมิเตอร์นะครับ สาย AB นะครับมาผ่าน 485 นะครับเป็น RS485 นั่นเองนะครับ เราก็จะแปลงด้วย RS485 ไปเข้า Serial นะครับเป็นซอฟต์แวร์ Serial นะครับขา 12 กับ 14 ก็มีเท่านี้นะครับส่วนขาที่ใช้คุม DE และ RE นะครับก็จะเป็นขา 2 นะครับ ขาที่ผมพูดในที่นี้เป็นขาที่อ้างอิง GPIO ของ NodeMCU นะครับจะไม่ใช่ขาที่เป็นD ที่มันเขียนสแกนที่มันเขียนสกรีนบนนี้นะครับจะไม่ใช่ขาพวกนี้แต่จะเป็นขาที่อ้างอิงกับตัว ESP เลยนะครับ เป็น GPIO 12 GPIO 14 นะครับส่วนขาที่พิมพ์บนนี้ก็จะเป็น D ตามนี้เลยแต่เราไม่ได้ใส่ D ไปนะครับ นะครับโปรแกรมนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นแอปสำเร็จรูปเป็นแอป Blynk นะครับ มีแจ้งเตือนไลน์ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอันนี้มันอ่านได้7นะครับเพราะว่าหน้ามิเตอร์เป็น7เป็น6นะครับ5ก็ลดมาเรื่อยๆนะครับ เราตั้งการอ่านไว้ที่2วินะครับมันก็จะส่งทุก2วิ1วินะครับเป็น1วินะครับ1วิ5นะครับตอนนี้ก็เป็น5นะครับ พอเรากดน้ำหนักลงนะครับ ตอนนี้ติดลบนะครับติดลบมันให้เป็นศูนย์นะครับเราไม่ได้อ่านลบ นะครับถ้ากดผิดทางน้ำหนักก็จะติดลบนะครับแบบนี้นะครับ ก็คืออ่านด้วย Modbus นะครับ นะครับแบบนี้นะครับ เป็นกดอย่างนี้ดีกว่านะครับ นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับก็คืออ่านค่าน้ำหนักนะครับทีนี้ ตรงนี้เราก็ตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้มันแจ้งเตือนเท่าไหร่อันนี้เราอ่านได้200กว่านะครับ204 193มันก็ลดไปเรื่อยตามที่ผมกดนะครับ ถ้ามันต่ำกว่า50นะครับมันก็จะทำการส่งไลน์นะครับ แบบนี้นะครับ เราจะค่อยๆลดทีละหน่อยนะครับ อันนี้ผมใช้ค่อยๆเบามือนะครับเบามือ ต่ำกว่า50แล้วครับ alarm ก็จะขึ้นนะครับต่ำกว่า50นะครับแบบนี้นะครับ ไลน์ผมมาแล้วผมก็กดดูไลน์นะครับ นี่นะครับ มันจะขึ้นมาบอกนะครับ ว่าอาหารต่ำกว่า50กิโลกรัมนะครับ อาหารหนัก49กิโลกรัมนะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะในที่หน้าที่ตัวอุปกรณ์จะไม่ส่งไลน์แล้วนะครับก็คือจะส่งแค่ครั้งเดียวนะครับ จะไม่ส่งอีกแล้วนะครับจนกว่า น้ำหนักจะกลับไปมากกว่า50นะครับแต่ในแอปนะครับจะแจ้งเตือนอยู่นะครับแอปจะมี alarm เป็นหลอด LED ตรงนี้นะครับสีแดงอยู่นะครับ พอเราทำให้มันมากกว่า50นะครับไอตัวแดงๆก็จะหายไป นะครับ อันนี้คือพร้อมทำงานแล้วเมื่อมันน้อยกว่า50มันถึงจะส่งไลน์อีกนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ แบบนี้นะครับ อาหารต่ำกว่า50กิโลกรัมอาหารหนักทีนี้ถ้าเราลองแก้ตรงนี้นะครับ เราก็แก้ค่าที่เราต้องการได้นะครับ ว่าต่ำกว่าเท่าไหร่นะครับ90นะครับอันนี้มันก็ยังไม่ทำงานนะครับมันจะเคลียร์ค่าเมื่อค่าเนี่ยครับมันมากกว่า90ก่อนนะครับตอนนี้มันต่ำอยู่แล้วมันก็จะแจ้งเตือนนะครับแต่ในแอปใน LINE นะครับจะแจ้งเตือนไปแล้วก็จะไม่แจ้งแล้วนะครับแจ้งแค่ครั้งเดียวนะครับ ป้องกันการน่ารำคาญนั่นเองทีนี้เดี๋ยวลองกดให้มันมากกว่า90นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยนะครับ นี่นะครับน้อยกว่า90ละ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับที่ในแอปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เขียนว่านะครับ อาหารต่ำกว่า90กิโลกรัมนะครับ อาหารหนัก73กิโลกรัมแบบนี้นะครับ ที่ตัวแอปก็จะแจ้งเตือนในลักษณะนี้นะครับ อันนี้กล้องมันใส่ฟิลเตอร์ CPL นะครับหน้าจอมือถือมันเลยเป็นรุ้งๆหน่อยเพราะมันติดฟิล์มนะครับโดยรวมคอนเซ็ปต์ก็จะมีเท่านี้นะครับ โปรแกรม ตัวหนักนี้ก็ต้องติดตั้งนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ ตามนี้นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงตามที่เรากดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอ่าน 485 นะครับ ด้วย NodeMCU นะครับ จากมิเตอร์นะครับ ส่งเข้าแอป Blynk นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนผ่าน Line Notify ได้ด้วยนะครับ ส่วนแอป Blynk ก็จะมี report เราสามารถกดตรงนี้นะครับ เพื่อโหลดเป็น Excel มาได้นะครับ ที่แอปตัวนี้นะครับ และหรือกด report ตรงนี้นะครับ เพื่อตั้งให้มันส่งทุกๆ กี่ชั่วโมง กี่ทุกๆวันได้เช่นกันนะครับ ตัวแอปนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับฮาร์ดแวร์ก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ ไปดูที่อุปกรณ์กันเลยนะครับ ที่โค้ดไปดูที่โค้ดนะครับ ขออภัยครับผม โค้ดเดี๋ยวจะใช้วิธีอธิบายเป็นวิดีโอตัวนี้นะครับ พยายามอาจจะต้อง stop ดูนะครับ นะครับ เริ่มแรกก็มี Blynk นะครับ เรียก library ต่างๆนะครับ อันนี้เรา set address ของมิเตอร์นะครับ มิเตอร์ Modbus มันก็จะมี address นะครับ อันนี้เป็น address 2นะครับ ตรงนี้เป็นขา DERE นะครับ ก็คือขาที่สั่งให้เป็นที่สั่งให้ half duplex ของไอตัว ESP85 นะครับทำงานว่าจะเป็น receive หรือ transmit นะครับ ตัวนี้ขา LED TX นะครับ ก็คือ LED ที่มันอยู่บน ESP นั่นเองสีน้ำเงิน นะครับ เดี๋ยวที่ได้ที่จะต้องทำนะครับ ก็คือแก้ Wi-Fi นะครับ ชื่อ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ Password นะครับ Line Token นะครับ Line Token ก็ไปสมัครเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ที่หน้านี้นะครับ Line Token เราก็สมัครกดรับออกโทเค็นได้เลยนะครับ อันนี้ที่บอกนะครับ อ้างอิงขานะครับ ก็จะเป็นอันนี้ขา GPIO อันนี้ขา D มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ นะครับ Line Token ก็ไปสมัครนะครับมีหน้าเมื่อกี้ ส่วนแอป Blynk นะครับแอป Blynk ก็สมัครผ่าน ในแอปได้เลยครับ สมัครผ่านแอป จากนั้นใช้เซิร์ฟเวอร์ผมนะครับเซิร์ฟเวอร์ผม Prakit Box นะครับ สมัครผ่านแอป จากนั้นเมื่อสมัครแล้วนะครับ ก็โคลนแอปผมไปนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ออกโทเค็นมันก็จะได้โทเค็นตรงนี้มา อันนี้โทเค็นไลน์นะครับ อันนี้โทเค็นแอป Blynk นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการประกาศ object ต่างๆนะครับ node ของ Modbus นะครับ My Serial นะครับ ขาอะไรนะครับ เป็น RX ขาอะไรเป็น TX นะครับ ประกาศ timer ประกาศ LED นะครับ ในแอปนะครับว่าเป็นขา Visual 0 ประกาศ LED alarm เป็นขา Visual 4 นะครับ ก็จะมี LED 2 ดวงนะครับ ที่เป็นมันจะกระพริบอยู่ด้านบนหนึ่งอันนะครับอันนี้ กระพริบด้านบนนี่คือสถานะ Wi-Fi อันนี้คือความแรง Wi-Fi สีขาวที่กระพริบนี่คือ LED ดวงที่1นะครับ สีแดงตรงนี้คือ LED ดวงที่ 2 ก็คือ LED ตรงนี้นะครับ LED Link และ Alarm นะครับ ถัดมาก็เป็น line alarm อันนี้เป็นตัวแปรเก็บค่า alarm นะครับ ว่าเป็นค่า 30 แต่มันจะโหลดจาก EEPROM อีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเราตั้งค่าไว้แล้ว ตัวแปรไม่ให้มันส่งซ้ำนะครับ ไม่ให้ส่งลายซ้ำตัวแปรเก็บค่าน้ำหนักนะครับ ตัวแปรเก็บค่าเวลาก่อนเพราะว่าเราจะไม่ให้มันอ่านและส่งตลอดนะครับ ทุกๆ 5 วินาทีมันจะเช็คว่ามันน้อยกว่าหรือไม่นะครับ กรณีน้ำหนักเรากระเพื่อมนะครับ กรณีที่ชั่งน้ำหนักเรากระเพื่อมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับ ให้มันเชื่อมต่อกับแอปที่เรา sync ไว้ทั้งหมดนะครับ ว่า visual ไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Blynk Light เป็นฟังก์ชัน Visual 3 นะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ ฟังก์ชันที่ใช้ในการเป็น widget นะครับ widget ที่ใช้ในการตั้งค่านะครับ มันอยู่ที่ Visual 3 เราก็เซต Visual 3 ขึ้นมานะครับ ให้มันทำอะไรก็จะเอาค่าที่เรากดนะครับ ที่กดเมื่อกี้นี้นะครับ ไปเก็บไว้ใน limit alarm นะครับตัวแปรนี้ จากนั้นเอาตัวแปรนี้นะครับ ไปเซฟใน EEPROM ที่ตำแหน่งที่ 10 แล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นการเซฟนะครับ limit alarm ก็คือ limit ตัวแปรที่ใช้ในการเช็คนะครับ เงื่อนไข อันนี้ก็ตัวแปร อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันของที่จะเรียกให้มันส่งข้อมูลนะครับ ให้ไฟดวงสีขาวข้างบนนั้นกระพริบ ถ้าไฟมันติดอยู่ก็ดับ ถ้าไฟดับอยู่ก็ติดนะครับ มันจะเรียกทุกๆ 1 วินะครับ อันนี้ส่งค่าความแรง Wi-Fi ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นแถบสีส้มตรงนี้คือความแรง Wi-Fi นะครับสีขาวนี้ก็จะเป็นที่มันกระพริบทุก 1 วินะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เรารู้ว่าตอนนี้มันเชื่อมต่อกันอยู่นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ถัดมาก็เป็น Data Send นะครับ ก็จะเป็นส่งข้อมูลนะครับ ไปที่ widget 2 ส่งน้ำหนักนะครับ ไปที่ widget 2 ก็คือ widget ที่เป็นเกจนั่นเองนะครับ ถัดมาก็ reconnect Blynk นะครับ อันนี้จะเรียกทุกๆ 30 วินาที ก็จะเรียกว่า Blynk มันหลุดไหม ถ้าหลุดก็จะชำรุดเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เป็นฟังก์ชันนะครับ เป็นฟังก์ชัน callback ของตัว R Max 485 นะครับ ที่มันมีขา DE กับ RE เข้ามานะครับ ขานี้จะทำการเซตเพื่อให้เป็น transmit หรือ receive นะครับ ซึ่งมันจะทำงานอัตโนมัติในโปรแกรมนะครับ ในฟังก์ชันหลักๆ ก็จะเป็นฟังก์ชัน setup กับ loop ของ Arduino นะครับ ฟังก์ชัน setup ก็จะทำการนะครับ digital output ก็คือจะส่งค่านะครับ output ออกไปนะครับ หรือไปส่งค่าว่าให้ขานี้นะครับเป็น output นะครับ แล้วให้ขานี้เป็น low อยู่ และก็ให้ขานี้เป็น output ให้ขานี้เป็น0ก็คือ low นั่นเองนะครับ ประกาศ serial begin 9006 นะครับ กรณีเรามอนิเตอร์นะครับ ประกาศ my serial ก็คือ serial ที่เรากำหนดขึ้นมาต่อแบบ serial นะครับ เป็น 9006 serial จุดนี้ใช้ในการอ่านจากมิเตอร์นะครับ ค่าจากมิเตอร์นะครับ begin นะครับ ก็ประกาศใช้ EEPROM ที่มีทั้งหมด 512 ตำแหน่งนะครับ จากนั้นเราก็จะอ่านค่าจากตำแหน่งที่ 10 ซึ่งเราบันทึกไว้ตำแหน่งที่ 10 จากเวลาเราเซตค่านะครับ ตรงนี้เราเซตค่าเราเขียนไว้ตำแหน่งที่ 10 เวลาเราเปิดเครื่องมานะครับ เราจะดึงค่าเก่ามาเราก็ต้องดึงตำแหน่งที่ 10 นะครับ มาเก็บในตัวแปร limit alarm ว่าเราเซตเท่าไหร่เวลาเครื่องดับมันก็จะอยู่ในค่านั้นนะครับ
ก็เป็น line ฟังก์ชัน Line Notify ก็จะ
ตรงนี้ก็จะเป็น
การเรียกติดต่อเซิร์ฟเวอร์กับ Line นะครับ
เป็นประกาศเกี่ยวกับ Modbus นะครับเพราะว่าจะติดต่อที่
ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน
address ใดนะครับก็คืออยู่ด้านบนใช้ serial ก็คือ my serial นั่นเอง
เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับก็จะมีการเซตค่า Wi-Fi นะครับดึงตัวแปรมา ตรงนี้เป็นฟังก์ชัน
นะครับจากนั้นก็ประกาศ callback
เช็ค Wi-Fi ครับ ฟังก์ชันพวกนี้จะถูกเรียกจากด้านบนที่เราเขียนที่เราเรียกไว้นะครับ
ไอตัว DE กับ RE ของขา Max 485 นะครับ
เป็นฟังก์ชันย่อย
อันนี้ก็จะเชื่อมต่อ Wi-Fi จะเรียกฟังก์ชันเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ
โอเคครับโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม เวลาหมดพอดีครับ ขอบคุณครับ
เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็จะเป็นฟังก์ชันประกาศอยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้เรียก Blynk config นะครับ ว่าเรา config อะไร อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ผมนะครับ เวลาในแอปจะต้องใส่เซิร์ฟเวอร์นี้ด้วย พอร์ตนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะประกาศว่าทุกๆ1นะทุกๆ1วิจะเรียกฟังก์ชันนี้ ทุกๆ1วิเรียกฟังก์ชันนี้ ทุกๆ30วิเรียกฟังก์ชันนี้นะครับ ต่อไปฟังก์ชันหลักนะครับ ก็สั่งให้ timer run สั่งให้ Blynk run นะครับ เรียกฟังก์ชันย่อยอ่านค่าน้ำหนักนะครับ จากนั้นก็เอาเวลามาเก็บไว้นะครับ ในตัวแปรทำการเช็คเงื่อนไขเวลา ถ้าเวลามันลบด้วยเวลาเก่ามากกว่า interval ก็คือ 5 วินาทีที่เราตั้งไว้ด้านบน นะครับ มันก็จะทำการอ่านนะครับ ว่าน้ำหนักน้อยกว่า limit ไหม และ flag ก็เป็น0ด้วยใช่ไหม ถ้าใช่ไอขาไอไฟสีแดงก็จะติดนะครับ ไฟสีแดงในแอปจะติดนะครับ จากนั้นจะให้ flag เป็น1นะครับ เพื่อไม่ให้มันส่งซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะเรียกฟังก์ชันส่ง Line นะครับ Line Notify ตัวนี้นะครับ ก็จะแจ้งเตือนว่าอาหารต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ ถ้า limit มันมากกว่าก็จะให้ flag เป็น0และไฟก็จะดับนะครับ ไฟ alarm นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเช็ค Wi-Fi link down นะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับ ฟังก์ชันหลักๆ ที่อยู่ใน void loop นะครับ ต่อมาเมื่อหมด void loop แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่านค่า Modbus นะครับ ก็จะมีการอ่านจากตำแหน่งที่0นะครับ1ตำแหน่งพอนะครับเพราะเราอ่านแค่ค่าน้ำหนักนะครับ อ่านเสร็จแล้วก็ทำเงื่อนไขถ้ากรณีมันติดลบ เราจะให้มันเป็น0นะครับ ติดลบค่ามันจะย้อนเป็น6 6 5 5 3 6นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น line ฟังก์ชัน line Notify
ตอนนี้ก็เป็น Line ฟังก์ชัน Line Notify
ก็จะทำการเรียกติดต่อเซิร์ฟเวอร์กับไลน์นะครับ
การเรียกติดต่อเซิร์ฟเวอร์กับ Line
ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน
ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน
เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับก็จะมีการเซตค่า Wi-Fi นะครับดึงตัวแปรมาที่เป็นฟังก์ชัน
เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็จะมีการเซตค่า Wi-Fi นะครับดึงตัวแปรมาที่เป็นฟังก์ชัน
เช็ค Wi-Fi นะครับฟังก์ชันพวกนี้จะถูกเรียกจากด้านบนที่เราเรียกไว้นะครับเป็นฟังก์ชัน
เช็ค Wi-Fi นะครับฟังก์ชันพวกนี้จะถูกเรียกด้านบนที่เราเขียน ที่เราเรียกไว้นะครับเป็นฟังก์ชันย่อย
ย่อยโอเคครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ
ครับโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ผม
เวลาหมด
เวลาหมดพอดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ